ทบนะคะขาดทุนแล้วก็ขาดสภาพคล่องนะคะทำให้ชีวิตของแต่ละคนเนี่ยก็คืออะไรคะ ใช้ชีวิตอย่างอะไรคะ ไม่สิ้นหวังนั่นเองนะคะ เราจะเห็นว่า หลายสัปดาห์นี้ข้าพเจ้าก็เห็นคลิปนะคะที่เป็นคลิปหลุดของอะไรคะ พระภิกษุใช่ไหมคะเต้นนะคะเต้นแล้วก็ร้องเพลงกันรวมถึง นักศึกษานะคะที่ช่างกลก็ทำไมคะสาดกระสุนใส่กันทำให้มีผู้คนที่เสียชีวิตเพราะฉะนั้นการเดินทางไปมาเนี่ยทำให้เราไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องทำไมคะ เราต้อง ฝากชีวิตของเราไว้กับพระเจ้าเราไปดูนะว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าให้เราเป็นทำไมคะเป็นเหมือนกับตะเกียงให้ส่องสว่างกับคนทั้งปวง บอกว่าอะไรนะคะเมื่อเขาเห็นความดีที่เราทำเขาจะได้ทำไมคะสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่บนสวรรค์เราจะมาดูกันว่า แล้วพระองค์ตรัสกับเราว่าเขาเอาตะเกียงมาสำหรับตั้งไว้ใต้ถังใต้เตียงนอนหรือ และไม่ใช่สำหรับตั้งไว้บนเชิงตะเกียงหรืออันนี้เป็นสิ่งที่พระเจ้าตรัสนะคะว่าเมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีใครหรอกที่จะเอาถังมาครอบไว้ใช่ไหมคะตะเกียงนั้นจะต้องให้ส่องสว่างนะคะให้ผู้ที่พบเห็นนะว่าความสว่างนั้นเกิดขึ้นพระเยซูคริสต์ทรงใช้คำอุปมานะคะเรื่องจุดตะเกียงซ่อนไว้ใต้ถังเพื่อทำไมคะสอนสาวกของพระองค์นั่นเองให้ดำเนินชีวิตทำไมคะอยู่ในความสว่างดำเนินชีวิตที่อยู่ในพระเจ้าที่แท้จริงนะคะ ข้าพเจ้ามีคำถามว่าแล้วตะเกียงมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง ตะเกียงนะคะมีหน้าที่คือทำอะไรบ้างเราจะรู้ว่าตะเกียงคือให้ความสว่างแล้วก็ให้ส่องสว่างนะ ใน มัทธิวบทที่5ข้อ14นะคะท่านทั้งหลายก็เป็นความสว่างของโลกนครซึ่งตั้งอยู่บนภูเขาจะปิดบังไว้ไม่ได้ไม่ใช่แค่ความสว่างที่เกิดขึ้นเราเห็นว่าความสว่างเกิดขึ้นได้หลายอย่างมีความสว่างจากอะไรคะแสงอาทิตย์ความสว่างจากอะไรคะดวงจันทร์ความสว่างจากดวงดาวต่างๆนะคะบนท้องฟ้า นั่นคือแสงสว่างที่พระเจ้าให้กับเราแต่ยังมีความสว่างอีกหลายอย่างเกิดจากอะไรคะแสงนีออนที่เราเห็นนะคะเกิดจากอะไรคะเทียนไข เกิดจากสิ่งต่างๆมากมายนะคะที่ แต่ความสว่างก็คือความสว่างนะคะไม่ว่าจะเป็นแสงอาทิตย์หรือแสงจันทร์หรือแม้กระทั่งแสงเทียนทุกอย่างล้วนเป็นแสงสว่างนะคะที่ทำให้เรานั้นได้เห็นว่าพระเจ้าให้เรานั้นเป็นแสงสว่างไม่ว่าเราจะเป็นแสงสว่างแบบไหนพระเจ้าก็ให้คริสเตียนเป็นแสงสว่างไม่มีคริสเตียนคนใดหรอกที่จะทำไมคะ ความมืดกับความสว่างเข้ากันได้ไหมคะไม่ได้เข้ากันไม่ได้เมื่ออะไรคะความมืดเมื่อความสว่างส่องเข้าไปในความมืดความมืดนั้นก็ทำไมคะล่าถอยไปใช่ไหมคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสไว้กับเราเพราะฉะนั้นชีวิตคริสเตียนเนี่ยต้องดำเนินชีวิตอยู่บนพื้นฐานของอะไรคะพระคัมภีร์บอกให้เราทำไมคะจุดตะเกียงและตั้งไว้บนเชิงตะเกียงหมายถึงให้เราทำไมคะฉายแสงแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในพระคัมภีร์พระธรรมอิสยาห์บอกเราว่าทำไมคะจงลุกขึ้นฉายแสงนะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสสั่งคริสเตียนนะคะว่าเราต้องทำไมคะส่องสว่าง เมื่อก่อนนะคะเราอาจจะทำไมคะเมื่อก่อนเราไม่ได้เชื่อในพระเจ้าเราไม่เคยรู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์เพราะนั้นเมื่อก่อนเราอยู่ในอะไรคะอยู่ในความมืดแต่บัดนี้เราทำไมคะเรารู้จักพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ของเราแล้วรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราซึ่งเป็นความสว่างเพราะพระองค์ทรงตรัสว่าไงคะพระองค์เป็นความสว่างนะในพระธรรมยอห์นนะคะและในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5นะคะข้อ8บอกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืดแต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้าจงดำเนินชีวิตอย่างลูกแห่งความสว่างนะคะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงตรัสกับเราลูกแห่งความสว่างคืออะไรคะการดำเนินชีวิตอยู่ในอะไรคะพระธรรมของพระเจ้าอยู่ในครรลองของพระเจ้าบางครั้งเราอาจจะทำไมคะหลงเจิ่งไปเพราะอะไรคะโลกที่เต็มไปด้วยความบาปอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้ายสามารถที่จะดึงคนของพระองค์นี้ออกไปจากทางของพระเจ้าได้ความสว่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราบางครั้งมันทำไมคะมันลิบหลีลงลิบหลีลงจนเข้ากับความมืดได้อย่างสนิทใจเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าเราต้องระมัดระวังในการใช้ชีวิตของเรานะเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะคะอย่าประมาทกับสิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราพลาดไปแม้แต่ก้าวเดียวนะในสิ่งที่ทำไมคะเมื่อเราพลาดพลั้งไปคนที่เสียใจที่สุดคือใครคะพระเจ้าพระบิดาของเรานั่นเองและ เราเท่านั้นนะคะที่จะทำไมคะต้องลุกขึ้นนะคะเพื่อจะทำไมคะดำเนินชีวิตแห่งลูกแห่งความสว่างนะคะคริสเตียนไม่เพียงแต่จะหลีกเลี่ยงนะในเข้าไปมีส่วนร่วมในกิจการแห่งความมืดเท่านั้นนะคะ เราต้องทำไมคะพิสูจน์ด้วยในพระธรรมเอเฟซัสบทที่5ข้อ10นะคะบอกว่าท่านจงพิสูจน์ดูว่าทำอะไรจึงจะเป็นที่ชอบพระทัยขององค์พระผู้เป็นเจ้านะมีสิ่งมากมายที่ทำไมคะเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้าเนี่ยมาเข้าร่วมอยู่ภายใต้ร่มพระคุณของพระเจ้าเนี่ยเราทำไมคะเราคิดอยากจะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้มากมายเพื่อพระเจ้าของเราใช่ไหมคะเราอยากจะออกไปประกาศใช่ไหมคะเราจะทำไมคะอยากจะเรียนพระคัมภีร์เราอยากจะทำไมคะ มีโอกาสที่จะทำไมคะแบ่งปันเรื่องราวเหล่านี้ให้กับพี่น้องหรือเพื่อนๆของเรานะนี่คือสิ่งที่เราทำไมคะ เริ่มต้นเชื่อพระเจ้าครั้งแรกแต่เมื่อสิ่งนี้เมื่อมันผ่านไปนะคะวันต่อวันผ่านไปเรื่อยๆเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานะเพราะว่าทำไมคะเราไม่ได้อยู่กับพระเจ้าใช่ไหม ติดสนิทกับพระเจ้าตลอดเวลาเพราะนั้นทำไมคะพระเจ้าก็ตรัสว่าเราต้องทำไมคะเข้าสนิทอยู่กับพระองค์เพื่อทำไมคะให้ชีวิตของเรานั้นมีความ ชีวิตของเรานั้นนะคะมีความมั่นคงกับพระเจ้าของเราเพราะว่า มารมาเพื่อที่จะทำไมคะลักฆ่าและทำลายแต่พระเจ้ามาเพื่อจะให้เราได้ ชีวิตที่ครบบริบูรณ์เพราะนั้นพระเจ้าทรงบอกเราหลายครั้งนะในพระคัมภีร์ว่าเราอย่าประมาทนะเพราะว่ามารทำไมคะเป็นพ่อของการโกหกการล่อลวงต่างๆนะและนะมนุษย์ที่พระเจ้าทรงสร้างก็ทำไมคะต้องตกอยู่นะในการ เชื่อฟังนะคะมารไปแล้วนะคะเป็นตัวอย่างในพระคัมภีร์สำหรับอาดัมและเอวานะเพราะฉะนั้นเรามีตัวอย่างแล้วเราควรจะดำเนินชีวิตนะให้เหมาะสมกับทำไมคะลูกแห่งความสว่างนะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราเป็นตะเกียงเราต้องรู้ตัวว่าเราเป็นใครเป็นใครเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะผลแห่งความสว่างเมื่อเราทำไมคะ เชื่อฟังพระเจ้าใช่ไหมคะเราอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์ใช่ไหมคะแล้วเราทำไมคะประกาศเรื่องราวของพระเจ้าผลแห่งความสว่างเนี่ยก็คือความดีทั้งปวงเนี่ย เกิดขึ้นกับตัวของเราแล้วก็ความชอบธรรม ความดีความชอบธรรมแล้วก็ความจริงทั้งสิ้นของพระเจ้าเกิดขึ้นในตัวเราและทำไมคะเป็นแสงสว่างที่ทำไมคะส่องชัดเจนในชีวิตของเรานั้นในพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดเอาถังครอบไว้ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียงจะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้นท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียงจงส่องสว่างแก่คนทั้งปวงนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสเรื่องตะเกียงมีความหมายฝ่ายจิตวิญญาณดังนี้นะคะว่าตัวตะเกียงนั้นคือทำไมคะตัวของเราทั้งหลายนั่นเองเหมือนกับตะเกียงนะคะอย่างที่พระเจ้าตรัสผู้เชื่อทุกคนนะคะที่เชื่อในพระเจ้านะคะผู้นั้นก็เป็นตะเกียงเป็นที่ประทับของทำไมคะพระเจ้า อาจารย์เปาโลบอกว่าท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นพระวิหารของพระเจ้าและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสถิตอยู่ในท่านนี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกเราว่าทำไมคะ เมื่อเรารับเชื่อพระเจ้าแล้วพระเจ้าทรงอะไรคะประทานพระผู้ช่วยให้กับเราคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่สวมทับเราและเป็นครูคอยช่วยเหลือเราเมื่อเราคิดหรือทำสิ่งใดนะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะตรัสสอนเรา แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมีหูที่ได้ยินนะคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าหรือไม่หรือหูของเรานั้นมันตึงไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นทำไมเราทูลขอนะทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าให้เรามีหูที่จะได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าได้ยินคำสอนของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะในที่จะเตือนเราในการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะคะ มีนักปราชญ์ชาวกรีกคนหนึ่งนะคะชื่อว่าโสกราติสนะคะกล่าวว่าชีวิตที่ไม่ได้ตรวจสอบก็เป็นชีวิตที่ไร้ค่าเพราะฉะนั้นเราต้องสำรวจตรวจสอบชีวิตของเรานะว่าเราเป็นใครกำลังทำอะไรอยู่นะแล้วเราอยู่ภายใต้พระคุณของใครนะเพราะฉะนั้นความหวัง ทั้งสิ้นที่ความหวังที่เราทุกคนนะหวังทุกคนคาดหวังที่จะได้รับอะไรคะความเจริญก้าวหน้าในอาชีพการงานต่างๆนะคะและ หลายคนมีเป้าหมาย ตั้งเป้าไว้บางคนว่า5ปีบางคน10ปีบางคนคิดว่าตั้งเป้าว่า3ปีนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเรามีเป้าหมายในชีวิตของเรานะคะนั้นเราจะทำยังไงล่ะให้เป้าหมายนั้นมันสำเร็จนะแล้วเราจะได้ไปสู่ก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นนะที่เราได้ตั้งเป้าไว้เพราะฉะนั้นการรู้จักตนเองจึงเป็นรากฐานแห่งชีวิตที่นำไปสู่จุดมุ่งหมายนะคะการที่เราตั้งเป้าหมายนั้นเราทำไมคะเราต้องดูด้วยว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วเราควรจะทำอะไรถึงจะก้าวไปสู่จุดมุ่งหมายที่สำคัญในชีวิตในตอนนั้นนะคะ พระเจ้าบอกว่าให้เราเป็นตะเกียงนะคะตะเกียงประกอบด้วยอะไรบ้างคะมีตะเกียงแล้วก็มีไส้ตะเกียงใช่ไหมคะ ไส้ตะเกียงคือความสัมพันธ์ส่วนตัวของเราคริสเตียนนั่นเองนะคะได้แก่อะไรคะการอธิษฐานอ่านพระคัมภีร์นมัสการพระเจ้านะและมีชีวิตที่ติดสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูคริสต์นะในพระธรรมยอห์นบอกกับเราว่าไงนะถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเราแล้วเราเข้าสนิทอยู่ในท่านนะเมื่อเราคิดหรือทำสิ่งใดทำไมคะเราก็จะเกิดผลมากเพราะฉะนั้นเราลองมาสำรวจว่าชีวิตของเราถ้าไม่เกิดผลนี้เกิดจากอะไรเราได้ติดสนิทกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าหรือเปล่านะว่าเราดำเนินชีวิตให้สมกับลูกแห่งความสว่างอย่างแท้จริงหรือยังนะเพราะว่าชีวิตที่ติดสนิทเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับพระเยซูคริสต์ใครก็ตามเนี่ยที่ติดสนิทกับพระเยซูผู้นั้นทำไมคะก็เกิดผลมากเราเห็นจากชีวิตของเพื่อนๆของเราได้เลยนะว่าใครที่ติดสนิทกับพระเจ้าเนี่ยชีวิตของเขาก็จำเริญขึ้นมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะและเมื่อเขาคิดหรือทำสิ่งใดเนี่ยก็จะประสบความสำเร็จตลอดเวลา ตะเกียงประกอบด้วยน้ำมันแล้วคืออะไรคะความสัมพันธ์ส่วนตัวพระเจ้าแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งมีไส้ตะเกียงแล้วก็ต้องมีอะไรคะน้ำมัน น้ำมันคืออะไรคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่ชีวิตคริสเตียนที่ ไม่สามารถที่เป็นความสว่างได้เลยถ้าขาดอะไรคะพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ผู้ใดก็ตามที่ขาดพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นความสว่างจะไม่ส่องขึ้นไม่เกิดขึ้นในชีวิตของคริสเตียนคนนั้นเลยนะคะเราอาจจะได้ชื่อว่าเป็นคริสเตียนแต่ทำไมคะแต่ชื่อแต่ในความเป็นจริงแล้วทำไมคะเราดำเนินชีวิตขัดแย้งนะกับลูกแห่งความสว่างของพระเจ้า ในเอเฟซัสบทที่5ข้อ18นะคะบอกว่าอะไรคะพระคัมภีร์ตักเตือนว่าอย่าเมาเหล้าองุ่นหรือซึ่งจะทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ นั้น พระคัมภีร์บอกกับเราว่าการกินอะไรคะ เหล้าหมักองุ่นเนี่ยจะทำให้เราทำไมคะ เสียสติแล้วเราทำไมคะก็ ไม่มีสติแล้วทำให้เกิดอะไรคะ พระวิญญาณของบริสุทธิ์ของพระเจ้าจะอยู่ในตัวท่านได้ไหมถ้าท่านขาดนะสิ่งนั้นผลของพระวิญญาณคือสำแดงออกมาด้วยความอะไรคะความรักความปราบปลื้มใจสันติสุขความอดกลั้นใจความปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนน้อมและการรู้จักบังคับตนนะที่ปรากฏขึ้นในพระธรรมกาลาเทียบทที่5ข้อ22ถึง23นะสิ่งนี้นะเพราะฉะนั้น ชีวิตของคริสเตียนเนี่ยขาดพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าไม่ได้เพราะเราเมื่อเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราเราจะมีผลแห่งพระวิญญาณเกิดขึ้นในชีวิตของเรานะต่างๆทุกคน ผู้ที่รักพี่น้องของตนก็อยู่ในความสว่างและในความสว่างนั้นไม่มีอะไรจะทำให้เขาสะดุดนะในพระธรรม1ยอห์นบทที่2ข้อ10นะบอกว่า ถ้าเรารักพี่น้องเราเราก็ทำไมคะเป็นความสว่างนั้นถ้าเราเกลียดชังพี่น้องของเราเราจะได้เป็นชื่อของลูกความสว่างก็ไม่ใช่นะพระเจ้าไม่ได้ปรารถนาให้เรานั้นทำไมนะเกลียดชังหรือติเตียนพี่น้องเราแต่ทำไมคะให้รักพี่น้องของเรานะเหมือนที่พระเจ้าทรงรักเราแม้ว่าเราทำไมคะเราใช้ไม่ได้เลยใช่ไหมคะเราทำไมคะมีชีวิตที่ ปราศจากสิ่งต่างๆมากมายแต่พระเจ้าทำไมคะ พระเจ้าให้เรารักพี่น้องของเราเหมือนที่พระองค์ทรงรักเราพระเจ้ารักเราอย่างไม่มีเงื่อนไขนะพระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้เรารักคนที่น่ารักเท่านั้นแต่ให้เกียรติชังคนที่ไม่น่ารักแต่พระเจ้าไม่ได้บอกกับเราเช่นนั้นนะคะ นั้นผู้ที่รักพี่น้องของตนก็อยู่ในความสว่างนั้นตอนนี้เราอยู่ในความมืดหรือความสว่างค่ะพี่น้องให้เราบอกกับพระเจ้านะบอกกับตัวเองว่าเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ของเราว่าเราจะเป็นตะเกียงที่ส่องสว่างของพระเจ้าได้อย่างไรนะไฟ ตะเกียงมีอะไรคะมีตัวตะเกียงมีไส้ตะเกียงมีน้ำมันที่สำคัญคืออะไรคะไฟนะตะเกียงจะส่องสว่างไม่ได้ถ้าไม่มีไฟนะไฟคืออะไรคะคริสเตียนต้องมีอะไรคะ รับไฟจากพระเจ้ารับการเจิมจากพระเจ้าผู้ใดที่ขาดการเจิมจากพระเจ้าชีวิตของคนนั้นก็ทำไมคะมันจะ เฉื่อยชาชีวิตเท่าไหร่คะเหมือนทำไปตามหน้าที่แต่ทำไมคะขาดไฟแห่ง การเจิมของพระเจ้านะคะเพราะนั้นคริสเตียนต้องทำไมคะกระตือรือร้นนะคะดำเนินชีวิตนะอย่างผู้เชื่อที่ ได้ เชื่อในพระเจ้าจริงๆสาวกรุ่นแรกนะคะได้รอคอยการเจิมใช่ไหมคะอยู่ในกรุงเยรูซาเล็มนะคะทำไมคะพระเจ้าบอกว่าให้คอยก่อนนะ มีคำพยานนะ ของอาจารย์ท่านหนึ่งว่าท่านก็โด่งดังมากนะคะ อยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกาก็ท่านก็ รักพระเจ้าอยากจะประกาศท่านก็ พอเชื่อพระเจ้าแล้วก็ปุ๊บเดินทางไปที่ประเทศอินเดียเลยอยากจะประกาศกับคนอินเดียแต่ปรากฏว่าทำไมคะ ประกาศเท่าไหร่ก็ทำไมคะไม่เกิดผล ท่านก็กลับมานะแล้วก็ไตร่ตรองกับพระเจ้าว่าทำไมท่านรักพระเจ้าขนาดนี้ทำไมออกไปประกาศขนาดนี้ทำไมชีวิตถึงไม่เกิดผล ในวันนั้นนะคะพระเจ้าเสด็จมาเยี่ยมเยียนนะคะอาจารย์ท่านนี้แล้วก็ บอกว่า ในพระคำบอกว่าอะไรนะให้ท่านรอก่อน ให้เริ่มต้นก่อนนะที่กรุงเยรูซาเล็มนะได้รับการเจิมก่อนและค่อยๆออกไปนะนั้นอาจารย์นั้นก็พบกับพระเจ้าแล้วก็รับการเจิมจากพระเจ้านั้นคือพระเจ้ามาเพื่อจะเจิมท่านเลยนะแล้วสุดท้ายหลังจากนั้นนะคะเมื่อท่านได้พบพระเจ้าแล้วการรับใช้ก็เกิดผลขึ้นตอนนี้ก็คือโด่งดังนะไปทั่วโลกนะหลายคนก็รู้จักนะ ก็อยากจะบอกพี่น้องว่าเพราะฉะนั้นการเจิมนี้สำคัญมากนะพี่น้องที่มีความเชื่อแล้วใช่ไหมคะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าแล้วแต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการเจิมจากพระเจ้าคืออะไรคะไฟแห่งการเจิมนั่นเองในชีวิตของเรานะนั้นให้เราทำไมคะมีไฟแห่งพระเจ้ามีไฟแห่งการเจิมอย่างแท้จริงก่อนที่เราจะทำสิ่งใดก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะคิดว่าโอ้พระเจ้ายิ่งใหญ่แล้วเราออกไปทำเลยพระเจ้าจะหนุนหลังแต่แท้จริงไม่ใช่เราต้องทำไมคะคอยฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าก่อนฟังว่าพระเจ้าจะตรัสอะไรกับเราจะทำสิ่งใดทุกอย่างเมื่อเราทำก็คือเราต้องขอจากพระเจ้าก่อนนะขอการยืนยันจากพระเจ้าก่อนนะสำหรับคริสเตียนนั้นต่างไปพระเยซูตรัสว่าอะไรคะเราเป็นความสว่างของโลกนะคะในยอห์นบทที่8ข้อ12เมื่อใครเชื่อในพระเจ้าแล้วนะคะคนนั้นก็จะเป็นความสว่างและต้องส่องสว่างแสงสว่างในตัวเขาต้องส่องออกไปนะคะให้ คนที่พบเห็นนะรู้ว่าโอ้คนนี้นะเป็นคนของพระเจ้านะคนนี้ไม่เหมือนใครคนนี้มีชีวิตที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำไมคะดำเนินตามแบบอย่างขององค์พระเยซูคริสต์นะคะคือพระเยซูคริสต์ก่อนที่จะทำอะไรทำไมคะขอต่อพระบิดาก่อนทุกครั้งเลยนะ พระเจ้าพระบิดาเนี่ยทำไมต้อง ให้พระเยซูนะเมื่อท่านทูลขอนะแล้วเราก็เป็นทำไมคะเป็นผู้เชื่อที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเมื่อเราทูลขออะไรกับพระบิดาเพราะฉะนั้นเราเชื่อเราขอในอะไรคะในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์นะถ้าเราขอในนามแห่งพระเยซูคริสต์นะสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นให้เรามีความเชื่อฉะนั้น พระคัมภีร์ยังบอกว่าท่านทั้งหลายจงคาดเอวของท่านไว้และให้ตะเกียงของท่านจุดอยู่ หมายความว่าไงในพระธรรมลูกาบทที่12ข้อ35ว่าท่านทั้งหลายจงคาดเอวของท่านไว้และให้ตะเกียงของท่านจุดอยู่ เรากลับไปที่สมัยเดิมนะคะในสมัยนั้นในยุคพระคัมภีร์เดิมนะคะเสื้อที่เป็นเสื้อคลุมนะคะก็จะยาวใช่ไหมคะยาวถึงข้อเท้าเลยใช่ไหมคะเราเห็นในหนังนะคะว่าเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเดินทางใช่ไหมคะเราก็ต้องยกเสื้อชั้นในขึ้นแล้วก็ทำไมคะ มัดแล้วก็เพื่อที่จะเดินทางได้อย่างสะดวกนะเพื่อผู้ที่คาดเอวก็เหมือนกับผู้ที่พร้อมจะเดินทางนั่นเองนะในพระคำของพระเจ้าตอนนี้นะว่าท่านทั้งหลายจงคาดเอวไว้และให้ตะเกียงของท่านจุดอยู่นั้นเราพร้อมนะคะการคาดเอวคือการพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะเดินทางเพื่อจะทำงานของพระเจ้าของเรา น้ำมัน แห่งการเจิมของพระเจ้าถ้าน้ำมันหมดตะเกียงนั้นก็จะทำไมคะไม่ส่องสว่าง น้ำมันหมดนะคะคือชีวิตที่ทำไมคะไม่ได้ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราทำไมคะเราต้องติดสนิทอยู่กับพระเจ้าให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้านั้นอยู่ในตัวเราแล้วเราคอยทำไมคะที่จะเชื่อฟังนะเชื่อในพระวจนะคำของพระองค์นะคะ กาลาเทียบทที่5ข้อ19ถึง21นะ เราได้เห็นว่าทำไมคะมีหญิงพรหมจารีทำไมคะ10คนแต่มีคนที่เจ้าบ่าวมารับเพียงกี่คนคะ5คนเท่านั้นเพราะนั้นทำไมคะเราต้องเป็นเหมือนกับหญิงพรหมจารี5คนนั้นนะคะที่มีน้ำมันอยู่เต็มตะเกียงนะเมื่อเจ้าบ่าวมาทำไมคะ เจ้าบ่าวก็จะมารับนะหญิงที่เตรียมพร้อมแล้วแต่หญิงที่ขาดน้ำมันนั้นทำไมคะจะมาขอก็ไม่ได้เพราะอะไรคะเพราะน้ำมันไม่เพียงพอที่จะให้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคริสเตียนที่ทำไมคะเตรียมพร้อมรอรับการเสด็จขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าหลายคริสตจักรตอนนี้กำลังนะคะกำลังตื่นเต้นกำลังทำไมคะ กำลังฟื้นฟูในคริสตจักรของตัวเองว่าทำไมคะรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์นั่นเองนะเราจะเห็นว่า สิ่งต่างๆเกิดขึ้นอย่างมากมายแล้วเราเห็นว่าช่วงเวลานะคะช่วงเวลาที่เกิดขึ้นนะคะในพระคัมภีร์ที่บอกว่าพระเยซูจะเสด็จกลับมาแล้ว พระเยซูจะเสด็จกลับมาเมื่อ เรา ข่าวประเสริฐของพระเจ้า ประกาศไปจนสุดปลายแผ่นดินโลกข่าวประเสริฐของพระเจ้าต้องไปถึงทุกคนนะพระเยซูจะเสด็จกลับมา แต่ถ้ามีสิ่งที่ทำไมคะ พระเจ้าไม่ปรารถนาความผิดบาปเกิดขึ้นทวีคูณพระเยซูจะมาในทันทีในเวลานั้นใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องเตรียมพร้อมเหมือนกับหญิงพรหมจารี5คนที่มีน้ำมันอยู่เต็มตะเกียงนะคะ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อจุดตะเกียงแล้วจะไม่มีใครที่จะเอาถังครอบไว้นะคะเพราะฉะนั้น การที่บางคนชีวิตของคนนั้นยังไม่ได้ส่องสว่างเพราะอะไรคะ ชีวิตของท่านมีถังครอบไว้ถังแห่งความบาปต่างๆนานาในชีวิตของเรานะคะอาจจะเป็นอะไรคะ ความโลภที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานะคะความอะไรคะความราคะตัณหาต่างๆนะที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราทำให้สิ่งเหล่านั้นเป็นกำแพงที่กั้นขวางนะคะทำให้ชีวิตของเราไม่ได้ส่องสว่างอย่างเต็มที่นะเป็นคริสเตียนที่มีความบาปครอบงำอยู่นะเพราะฉะนั้นพระเจ้ากำลังบอกเราว่าทำไมคะให้เรามีชีวิตที่ส่องสว่างนะคะพระคัมภีร์บอกอย่างชัดเจนว่าเมื่อจุดตะเกียงแล้วไม่มีผู้ใดหรอกที่จะเอาถังครอบไว้นะเป็นไปไม่ได้ในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นคริสเตียนก็เหมือนกันเราจะต้องทำไมดำเนินชีวิตอยู่ในแบบของพระเจ้าเป็นลูกแห่งความสว่างของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราไปนะคะในแต่ละ ชีวิตของเราเนี่ย ถ้าเราขาดการทรงนำจากพระเจ้าแล้วเนี่ยชีวิตของเราก็ไร้จุดหมายเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งเป้าหมายว่าทำไมคะเราจะต้อง ไปทำไมคะจดจ่อที่พระเจ้าของเรานะจดจ่อที่พระเจ้าพระเยซูนะว่าพระองค์ทำอะไรอยู่พระองค์สอนอะไรให้กับชีวิตสาวกของพระองค์แล้วเราดำเนินชีวิตอย่างไรนะเพื่อจะเป็นสาวกที่ดีสาวกที่ทำไมคะสาวกที่เชื่อฟังองค์พระเยซูคริสต์นั่นเอง พระคัมภีร์บอกกับเราว่า กลางคืนล่วงไปมากแล้วและรุ่งเช้าใกล้เข้ามาเราจงเลิกการกระทำของความมืดและจงสวมเครื่องอาวุธของความสว่างนะคะนี่พระธรรมโรมบทที่13ข้อ12นะคะนั้นสิ่งที่พระเจ้าบอกเราอยู่ตลอดเวลามันไม่ใช่สิ่งใหม่ว่ายุคสุดท้ายใกล้เข้าแล้วพระเยซูจะเสด็จกลับแล้วเป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกเรามานานมากแล้วให้เราทำไมคะเตรียมตัวรอรับการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์นะคะชีวิตคริสเตียนถ้าเราขาดการติดสนิทกับพระเจ้าแล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยก็จะทำไมคะเป็นชีวิตที่ไร้ความหมายไม่มีเป้าหมายใดๆเลยนะคะ พระเจ้าบอกเราหลายครั้งนะคะว่า คริสเตียน จะต้องทำไมคะรับใช้พระเจ้าใน พระธรรมมัทธิวบทที่28นะพระองค์บอกว่าไงคะท่านทั้งหลายต้องออกไปประกาศนะเพื่อสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวกของเราให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์สอนเขาให้ถือรักษาสิ่งสารพัดที่พระองค์ทรงสั่งเราไว้และพระองค์จะทำไมคะอยู่กับเราตลอดไปจนกว่าจะสิ้นยุคนี่คือสิ่งที่เป็นมหาบัญชาของพระเจ้านี้เราคิดว่าชีวิตของเราเนี่ยเราได้ ส่องแสงแห่งองค์พระเยซูคริสต์ให้คนรอบข้างรู้หรือยังว่าเราเนี่ยเป็นคริสเตียนนะเราไม่เหมือนใครนะคะชีวิตของเรานั้นแตกต่างกับคนในโลกนี้ต่างๆมากมายนะเพราะฉะนั้นเราต้องยึดถือในถ้อยคำของพระเจ้าว่าเราเป็นอะไรคะตะเกียงที่ส่องสว่างนะเพราะฉะนั้น ความสว่างนะในที่นี้ทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าพระองค์ทรงบอกเราว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่างและเราก็เป็นบุตรของพระองค์เพราะฉะนั้นเราได้รับความสว่างร่วมกับพระองค์ชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราตัดสัมพันธ์นะกับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยชีวิตของเราจะทำไมคะ ชีวิตของเราก็จะถดถอยลงนะคะเพราะฉะนั้นเราเห็นว่าคริสเตียนหลายคนในยุคนี้ทำไมคะ ถูกมารซาตานดึงไปอย่างง่ายๆนะคะหลายคนใช่ไหม ออกไปจากความสว่างเนี่ยกลับไปสู่ความมืดเดิมนั้นการที่เราเข้ามามีส่วนร่วมเป็นบุตรของพระเจ้าแล้วทำไมคะเราต้อง รู้จักตัวเองว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะเราเป็นลูกของพระเจ้าเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำให้พระเจ้าของเราเสียใจเอเมนไหมคะ
Amen.
พระเจ้าของเรานั้นยิ่งใหญ่นะชีวิตของพระองค์พระองค์สละได้เพื่อเราและชีวิตของเราล่ะเราจะสละชีวิตของเราได้เพื่อพระบิดาของเราไหมนะคะชีวิตของพระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเราทั้งหลายนะคะให้เราได้เชื่อฟังนะเชื่อฟังพระคำของพระองค์พระคัมภีร์นะคะเป็นอะไรคะความรู้แท้นะทำให้เราได้ศึกษาและอ่านเรื่องราวของพระเจ้าและความเป็นมานะคะว่าโลกนี้กำลังจะกลับไปสู่ยุคสุดท้ายแล้วนะคะนั้น ชีวิตของเราทั้งหลายเนี่ยเราจะต้อง ฝากมอบไว้กับองค์พระเยซูคริสต์นะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์พระเจ้าสำหรับพระวจนะคำของพระองค์ พระองค์ทรงบอกว่าพระองค์ทรงเป็นความสว่าง และเราทั้งหลายเป็นลูกของความสว่างข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ให้สติปัญญาแก่ข้าพระองค์หลายที่จะดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่างพระเจ้าที่เราจะไม่หลงทำในสิ่งที่เป็นไม่เป็นที่พอพระทัยของพระองค์ข้าแต่พระเจ้าโลกในยุคนี้พระเจ้าเต็มไปด้วยการครอบครองของมารซาตานพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์หลายนั้นที่มีหูที่จะได้ยินเสียงและถ้อยคำตรัสของพระองค์การตักเตือนของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขอให้ข้าพระองค์หลายนั้นเป็นเหมือนกับตะเกียงที่ส่องสว่างรับการทรงนำจากพระวิญญาณบริสุทธิ์รับการเจิมจากพระเจ้าพระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาที่ชีวิตของเรานั้นจะดำเนินอยู่ในความเชื่อพระองค์เจ้าค่ะไม่ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนไม่ว่าการข่มเหงจะเกิดขึ้นไม่ว่าการกันดารอาหารจะเกิดขึ้นพระองค์เจ้าค่ะขอพระเจ้าให้ข้าพระองค์หลายนั้นเชื่อในพระนามของพระองค์องค์พระเยซูคริสต์พระองค์เจ้าค่ะที่จะเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสถิตกับข้าพระองค์หลายและข้าพระองค์หลายจะไม่หวาดกลัวสิ่งใดพระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาพระองค์เจ้าค่ะพี่น้องหลายคนพระองค์เจ้าในเวลานี้พระองค์เจ้าหลายคนเขาทูลขอต่อพระองค์หลายคนมีคำถามก่อพระองค์ขอพระองค์ทรงทูลตอบเขาพระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาให้พี่น้องข้าพระองค์หลายนั้นจะเติบโตในทางของพระองค์รับใช้พระองค์อย่างสุดใจพระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาที่เด็กๆมากมายที่เข้ามาในคริสตจักรพระองค์เจ้าเด็กๆเหล่านี้ที่จะเป็นเหมือนกับ เด็กๆที่เต็มไปด้วยความเชื่อพระองค์เจ้าค่ะเมื่อเขากลับไปที่ครัวเรือนของเขาพระองค์เจ้าเขาจะประกาศพระคำของพระเจ้ากับพ่อแม่ของเขากับเพื่อนๆของเขากับคุณครูที่โรงเรียนพระองค์เจ้าค่ะขอเมตตาที่ชีวิตของเราทั้งหลายนั้นจะเป็นของพระองค์โดยแท้ข้าพระองค์หลายขอฝากมอบชีวิตของข้าพระองค์หลายไว้ภายใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์กราบทูลในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้า